ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆ FC นะครับทุกๆท่านนะครับผม กลับมาพบกับบอลองเช่นเคยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปแนวทางหวยฮานอยนะครับสูตรคัด2ตัวเด่นนะครับมัดรวม4นอยนะครับผม ครับก่อนจะไปรับชมนะครับผมบอลองมีคำเตือนเช่นเคยทุกๆครั้งนะครับเนาะทางช่องนะครับเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอแนวทางตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งเด็กต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมครับเมื่อวานนี้ผลฮานอยออกมากะดีใจกับพี่ FC นะครับผมเมื่อวานเนี่ยนะครับ ในนอยพิเศษในนอยเฉพาะกิจนะครับ718กับ36นะครับ36 36 36เนี่ยบลองบ่ได้จับให้นะครับ PFC เนาะกราบขอโทษขออภัยนะครับมาแค่ตัว เด่นเนาะเด่น6นะครับ36นี่ก็หลุดไปนะครับ ส่วนนอยพิเศษนะครับ970กับ68นะครับก็มาเข้าตรงๆนะครับ PFC เนาะ68นะครับผมแต่บ่แม่นตัวเน้นให้นะครับ68นะครับส่วน70นี่หลุดไปนะครับผม ปกติออก811กับ05ปกตินี่ก็หลุดไปนะครับ PPFC เนาะกราบขอโทษขออภัยนะครับ ส่วนนอย VIP นะครับมาเฮช่วงนอย VIP นะครับเนาะออก667กับ54นะครับ67ตัวเน้นนะครับ PFC นะครับนี่ครับ ตัวเน้นให้เลยนะครับ67นะครับเนาะ แล้วก็ ออก54นะครับเข้าตัวกลับอีกนะครับ PFC นี่ครับผมสรุปแล้วในนอย VIP นี่แตกบนแตกล่างเลยนะครับเนาะ นะครับ ก็ดีใจกับพี่ FC นะครับที่มีโชคลาภนะครับผมเนาะ ก็เดี๋ยวเรามารับชมแนวทางงวดประจำวันที่1นะครับเดือนใหม่กันเลยนะครับผมพี่ FC เนาะ ครับพี่ FC ก็เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยเนาะ นะครับ การในคลิปนี้บลองจะให้แค่2นอยนะครับพี่ FC นะครับนอยพิเศษนี่น่าจะบ่ทันนะครับผมเนาะ เพราะว่ามื้อนี้บ่ลองลงคลิปซ่านะครับพี่ FC นะครับออกกะมาแล้วก็ เฮ็ดคลิปแนวทางหวยรัฐบาลไทยแล้วกับเผลอรับไปเลยนะครับ PPFC นะครับกราบขอโทษขออภัยนะครับผม ถ้าผู้ใดท่านก็ลองเอาไปเล่นเป็นแนวทาง นอยพิเศษได้นะครับ ตัวเด่นนะครับในวันนี้นะครับผมเด่นในวันนี้ก็จะมี8กับ6นะครับผม วิ่งรูดที่ 6 นะครับ วิ่งรูดที่ 6 นะครับผม วิ่งรูดที่ 6 ตัวเด่นนะครับเดี๋ยวจะไปอย่างไวเนาะ80 นะครับ 81 82 87 แล้วก็ 89 นะครับผม ก็ดีใจกับพี่ FC เด้อครับเนาะสำหรับแนวทางหวยรัฐบาลไทยนะครับผมเลขธูปนะครับ แนวทางเลขธูปก็มาเต็มๆนะครับ 83 นะครับพี่ FC เนาะ ถ้าท่านใดไปรับชมก็น่าจะมีโชคลาภนะครับผม 61 64 62 นะครับ แล้วก็ 68 นะครับ แล้วก็ 69 นะครับ ส่วน 3 ตัวก็จะมี 768 นะครับ 682 380 นะครับ PPFC นะครับ ก็ลองพิจารณาเบิ่งเด้อครับ PPFC เนาะก็ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผม สำหรับตัวเด่นที่ชื่นชอบนะครับ ก็ชอบเหมือนเดิมก็จะมีนี่เลยนะครับ 82 กับ 80 นะครับ แล้วก็ 68 68 กับ 62 นะครับผมก็ลองเอาไปพิจารณานะครับ ส่วน 3 ตัวก็ชอบนี่เลย 682 กับ 768 นะครับ PPFC นะครับผม ครับก่อนออกไปนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับผมกดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้บาลองในเด้อครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่ๆทุกคนนะครับ มีโชคลาภในแนวทางหวยฮานอยนะครับสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ